จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายวางไว้เติมเต็มความสุข เวลาที่คุณโกรธใคร เคยสังเกตหรือไม่ ว่าคุณจะรู้สึกเหมือนมีก้อนหินมาถ่วงอยู่ ความรู้สึกมันอึดอัด ขัดเคือง โดยหารู้ไม่ว่าคนที่ทำให้คุณรู้สึกเช่นนั้น ไม่รู้สึกอะไรไปกับคุณด้วยเลย หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกให้คุณละทิ้งความโกรธครับ หากแต่เขามีคำแนะนำให้คุณรู้เท่าทันความโกรธ และดับความโกรธนั้นด้วยการให้อภัยครับ ให้อภัยนะครับ เพราะเขาบอกว่าการให้อภัยเป็นดั่งจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย ที่จะให้คุณหยิบไปวางบนจิ๊กซอว์ชีวิต ซึ่งเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่มันขาดอยู่นั่นเอง หากคุณสามารถให้อภัยคนที่ทำให้คุณโกรธ เกลียดหรือเสียใจได้ จิ๊กซอว์ให้อภัยตัวสุดท้ายนี้ ก็จะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขตลอดกาล